ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ whytzz game นะครับวันนี้ก็มีเกมที่ผมสนใจมากๆนะครับจะมารีวิวนะครับเป็นเกมบาสนะเว้ย เป็นเกมบาสออฟไลน์เว้ยคือผมเนี่ยอยากเล่นเกมบาสที่มันออฟไลน์มากๆเลยเว้ยคือแบบบางทีไม่มีอินเทอร์เน็ตก็แบบเบื่อแบบ อย่างเกมที่ผมเล่นก็ อาจจะไม่ใช่เกมออฟไลน์นะครับแล้ววันนี้มันเป็นเกมที่ ผมดูแล้วเฮ้ยกราฟิกอะไรแบบการทำงานของเกมมันน่าสนใจมากเลยเว้ยก็จะพาเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมบาสเนี่ยมาดูกันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเค let's go เลยครับผม ก่อนอื่นเรา ผมจะลองไป แบบว่าไป ไปชุดให้ดูมุมมองก่อนนะครับผมว่ามัน อ่าถือว่าเป็นการเล่นแบบ อันนี้ <laughs> ผมติดมุมมองเก่านะครับ มันมีหลายมุมมองนะครับผม เนี่ย นี่ก็ได้นะครับ ผมชอบแบบ การแบบเคลื่อนไหวอ่ะ มันอาจจะเล่นท่าได้ไม่ อืมเสียงรถนะครับมันอาจจะเล่นท่าได้แบบ โอเคครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยครับถ้า โอเคครับปึ๊บอืม นะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปเล่นกันใน เกมกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคมาที่ทัวร์นาเมนต์ครับผมอ่าเรามาเล่นกันสักทัวร์นาเมนต์นะครับผมโอเคครับ play let's go เฮ้ เฮ้อืมโอเคครับผม เอ่อโอเคครับ โอเค <coughs> ผมเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลย โอเค
Bye, have a great time.
โอเคเอ้ย เออสวย steal ได้ไป อึช อึบ อึบอืม เอ้ยอืมกันไม่ได้โอเคบล็อกไม่ได้โอเคต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยลง
Oh, hell no!
จัดไปเอ
Oh my God!
อผมขอเปลี่ยนมุมมองนะครับ โอเค ผมขอเปลี่ยนเป็นมุมมอง action ดีกว่านะผมรู้สึกว่า ผมชอบนะครับ โอเคเออเกมมันอาจจะว่าไม่ได้กราฟิกสวยสวยงามอะไรมากนะครับแต่ว่า ผมว่าเกมดีนะครับ โอ้ Play oops โอเค ผมยังเพิ่งมาเล่นยังรู้ไม่หมดเท่าไหร่นะครับ โอเคตบได้ครับอ๋อไม่ใช่อ๋อลงลง นึกว่าตบได้ อุ้ย โอ้ย กันไม่ได้บล็อกไม่ได้นะครับผมโอเค เจอหลอกไป ไม่ลงโอ้โหเสียดาย เสียดายมากเลย โอ้ยไม่เข้ามา กันโล โอ้ไม่เข้ามากันเลย เออ กระโดดโดดโดด เอ้ยบล็อก โอเคครับผม quarter หนึ่งจบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับ เฮ้ยกระโดดเออ โดดเออ เจอไป อันนี้บล็อกได้โอเค อิช โอ้ย อืมเสียดายเอ้ยลงอยู่ เฮ้ยลง <laughs> นึกว่าจะไม่ลงละ เฮ้ยจะกระโดดทำไมแล้ว เฮ้ย โอ้ยไม่น่าเลยโอเค เฮ้ยทรงลงสามแต้มโชว์ดิ โอ้ยไม่ลงทำไงดีวะ โอเค ว้าว้า เจอดัง อุ้ย เอ้ย โดนบล็อกไป ดังไปดังไม่รู้กี่รอบอะ โอเค ใครอยากไป โหลดก็สามารถหา download ได้ใน Google Play Store นะครับผม มันมีภาคสองด้วยนะท่านผู้ชม มีภาคสองด้วยนะครับ บี เฮ้ยอย่าปล่อยลงดิ อ๋อ โอเค เอ้ย อืม เริ่มอ่อนล้าเริ่มอ่อนล้า อืม อืม เชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
โอ้ โอ้ my god ปึ๊บบล็อกได้โอเค ปึ๊บโอเคลงไหมไม่ลงโอเค อืมอีกรอบหนึ่งโอเค สองหนึ่งปึ๊บโอเคลงไหมไม่ลงครับ โอเค ไม่เป็นไรครับผมสามแต้มยังเลยสามแต้มยังไม่ลงเลยนะครับเนี่ย มันเล่นท่ายังไงวะ อู้ อืม โอ้ โอ้ย โอ้ยยังลงโอ้ my god หมดไปละ น้อยหน้าไม่ได้ละ อะไรผมนี่อ่ะ เออ โอ้ ปิดตูดครับ โอเค สามแต้มต้องไม่น้อยหน้า สามแต้มต้องไม่น้อยหน้า ไม่เป็นไร โอเค อุ้ย ทำไมไม่ไปเอาลูก โอ้ my god เออ โอ้ย แต้มไกลกันมาก คิดดีหรือยัง เออ อุ้ย จะกระโดดทำไมหรอ อุ้ย ไม่ แม่ จึบจึบจึบ โอ้ นี่เลย <laughs> เจอไปเลย อ้าว ไม่ค่อยทันนะครับผม สามแต้มลงสักลูกก็ยังดีอ่ะ โอเค ไม่ลงสักทีนะครับผม เอาชนะมานะครับ โอเค Rockets นะครับผม อืม โอเค Rockets Rockets ไปเราจะเข้าสู่ เอ่อ เรียกว่ายังไง Tournament โอเคครับผม เสื้อเขียวๆ อ๋อ เชื่อเว้ย โอ้ย โอ้ย เล่นท่าเก่งอีก โอเค เออ เอ้ย ไม่ได้นะ
Bye, have a great time.
ขอสามแต้มสักลูกดิ โอ้ my god หานี่ปะขอสามแต้มสักลูกดิ ขอลงลงเหอะ โอ้ ไม่ลง โอ้ย เอ้ย อ้าฮ่าฮ่าโอเค จึบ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 โอ้ my god เลย
Hello, cutie pie.
อ้าว
Oh, hell no!
หัวเราะแล้วนะเว้ย ไม่ลงอ่ะ ลงยาก ลงยาก ลงเย็น
Target neutralized.
ลงยาก ลงเย็น แต้มยังไม่ถึงครึ่งเขาเลยอ๋อครึ่งแล้วแต่ว่า นั่นแหละ โอ้ย อ๋อ my god ตรงนั้นละเออ ลงบ้างก็ดีนะ สามแต้ม อืม ไปหาเอ๊ะกว่าจะลง โอ้ยเชี่ยอันนี้ยาก เออกันโคตรยากเลย อืม ตีเสมอไปก่อนครับ อืม อืม มันเล่นอะไรของมันนี่อ่ะ โอเค ปึ๊บ เจอไป ปึ๊บ โอ้ยเชี่ย เอ้ย กันไม่ได้อีก บล็อกไม่ได้ โอเค Let's go ทำแต้มลูกนึงดิ ลงมาละ เอ้ย สวย <laughs> ลูกที่สองนะครับผมในชีวิตนะครับ อุ้ยเชยอืม อุ้ย เจอสามแต้มไปอีก ไอ้เชี่ยชูดยากชิบมากเลย โอเค โอเค อือหือ โอเค โอเค เออ เจอกันไป
Bye, have a great time.
เจอกันไป โอเค ต้องเร่งสั่งคะแนนแล้วครับผม เวลาจะไม่มีแล้วนะครับ เชี่ย ใจเย็นพี่น้อง เอาจัดไป อุ้ยเชี่ย โอ้ my god จะกระโดดทำไมวะเนี่ย เออ โดนเหยียบย่ำหัวใจ
Hell no!
ไม่ได้นะ อ๋อ ขอตั้งสามเลย โอเค ผมต้อง ต้องตีกลับมา มัน มันรู้ว่ามันยากแต่ว่าแบบ โอเคครับ ถ้าไม่ได้ก็นั่นเลยครับ เชี่ยกัน กัน อย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลง โอเค เล่นเกมจริงจังละ มา โอเค ตรง ปึ๊บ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  ปึ๊บ ดังดีทีนี้ก็ท่าเก่งเหลือเกิน เออ โอเค bro โอเค bro เฉย อ่ะ ลง เข้ามาเลย ปึ๊บ เอาไหม เอาไหม โอเค อืม ยี่สิบเอ็ดวิจะทันไหมเนี่ย จะกระโดดทำไมเรา โอ้ย เอาไหม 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 โอ้ ไม่ทันแล้ว ผมต้องจริงๆผมต้องสามแต้มอย่างเดียวเลย เออวะ เออ โอ้ย แพ้ไปแต้มเดียว โอ้ my god เออ เออ เจ็บไปทั้งหัวใจเลยครับผมในวันนี้ โอเคครับ นั่นเลยครับ นั่นก็คือ เกมที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ